สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคนโสดธาตุลมนะคะ ประจำปักหลังสิงหาก็คือ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองนะคะ และแน่นอนนะคะ มันเป็นพลังงานในเชิงสุ่มนะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานก็สามารถสลับข้างกันได้ด้วยอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเอ่ออย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะ สำหรับคนที่อยากสนับสนุนช่องนี้นะคะ รักช่องนี้และอยากให้อยู่ไปนานๆนะคะ ก็โอนมาได้นะคะ ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้เป็นการสนับสนุนโดยตรงนะคะ จะแปะสลิปหรือไม่แปะอันนี้คือแล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยอดสะสมนะคะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบจุดสี่สาม บาทค่ะนะคะ ช่วงนี้ออมจะใช้เงินก้อนนี้นะคะ ไปกับการรักษาลัคกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมานะคะ ว่าน้องก็ป่วยเอ่อจริงๆอยู่กับออมเจ็ดปีแล้วล่ะนะคะ แล้วก็เป็นคอเอียงนะคะ ก็เลยต้องแบบไปเช็คอาการต่อเนื่องเลย แต่ว่าหลังๆเนี่ยน้องเขาเป็นถุงน้ำดีแตกนะคะ เรารักษามาสามเดือนแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเพราะว่าค่ารักษาคือแพงมาก นะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะไปตรวจเลือดอีกทีเนี่ยวันที่เอ่อเก้านะคะ สิงหาคมนะ ก็ใช้เงินก้อนนี้นี่แหละในการใช้จ่ายเกี่ยวกับน้องนะคะ แล้วก็จะมีทำบุญบ้างอะไรเงี้ย ใครที่อยากจะรู้นะคะว่าโอนเงินให้หมอออมเนี่ยสนับสนุนช่องแล้วเนี่ยนอกจากจะได้ดูคลิปแบบนี้แล้วเนี่ยหมอออมเอาไปใช้อะไรอีกนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนนะคะ ออมจะเอาไปคอยโพสต์ไว้ตรงนั้นนะคะ เวลาใช้อะไรก็จะไปโพสต์ไว้นะคะ อ่ะนะคะ แล้วก็อ่ะมีอีกอย่างหนึ่งฝากนิดนึงผลิตภัณฑ์สายมูเซรั่มและสบู่หน้าทองนะคะ ออมใช้เองมาปีกว่าแล้วนะคะ เป็นแบรนด์ Go Angel แปดสิบแปด แบรนด์ออมเองนะคะ ลงพลังงานหน้าทองใสขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ตอนนี้แถมสีผึ้งปัทมังหน้าทองอยู่ อ่ะให้ดูสักนิดนึงนะเป็นอย่างนี้นะคะ เซตนี้เลยนะจ๊ะ นะคะ เป็นเซตนี้เลย สีผึ้งจะเป็นอย่างนี้นะคะ สีผึ้งปัทมังหน้าทองนะ อ่านะคะ ก็เซตนี้ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ค่าส่ง ห้าสิบ นะคะ ออมใช้มาปีกว่าแล้วนะคะ เซตนี้นะอ่ะใครอยากได้นะคะ ก็ดูใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ ไว้บนโต๊ะนี้ก็ได้เนาะอ่ะ มาเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าค่ะ ชาวธาตุลมนะ ฟังออมโมนะ เรื่องโปรโมชั่นเรื่องอะไรต่างๆมานานแล้ว มาค่ะ ชาวธาตุลม เมถุน ตุลกุม คนโสดนะคะ คนโสดธาตุลม <gasps> พลังงานหลักของคุณค่ะ คนโสดธาตุลม ชึบ มีไพ่ชาว ตุลนะคะแล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู พลังงานหลักของชาวธาตุลมหรอ เงียบๆหน่อยเนาะเรื่องความรักดูคุณสนใจเรื่องเงินนะ อืมสนใจเรื่องการการลงทุนการดูเงินออกดอกออกผลสนใจเรื่องการพัฒนาตัวเองเรื่องการวิ่งเต้นการเดินทางเรื่องงานเรื่องเงิน นะคะ แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยไหมเออนะกำลังรอคอยดูสุขภาพตัวเองด้วยไหมนะคะแล้วก็พลังงานคุณจะออกแนวเป็นคนแบบ ตึงๆหน่อยนะแบบว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณแบบไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบคุณเลยแล้วก็ไม่ได้อยากจะเอาเปรียบใครด้วยเป็นเป็นพลังงานของคนที่แบบเออรักความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาหาคุณมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบต้องชัดเจนอะนะคะเหมือนคุณอยากได้ความยุติธรรมชัดเจนในความสัมพันธ์ถามว่าคุณมีใครไหมคนโสด มีพลังงานในเชิงเหมือนกับสมมุตินะคะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนอยู่ก็ได้ แล้วก็กำลังรอดูนะคะว่ามันจะงอกเงยงอกงามไปทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย นะมันก็เลยเป็นพลังงานแบบในลักษณะแบบรอดูอะว่ายังไง นะคะบางทีก็เงียบเงียบ นะคะมันก็ออกแนวมามาหายหายก็ได้ความสัมพันธ์นี้นะคะก็เลยรอดูมันจะเป็นยังไงนะใจก็อยากจะทำในสิ่งที่มันถูกต้องยุติธรรมหรือก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอาไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในองค์กรหรือเปล่า นะคะหรือเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องจำเป็นไหมนะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อติดเรื่องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะมีทะเบียนสมรสมี ติดเรื่องรอใบหย่าหรือว่าติดเรื่องแบบ ทางเอกสารนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วก็ได้ค่ะนี่คือพลังงานหลักของคุณนะ คนโสดธาตุลมนะคะ คนโสดธาตุลมเป็นจังซี่นะคะเป็นจังซี่เป็นจังซี่ อ่ะทีนี้เรามาดูบ้างสิว่าอย่างนี้ปักหลังสิงหาจะเป็นยังไงบ้างนะ คนโสดธาตุลมปักหลังสิงหาจ้า ชึบ มีไพ่ชาวพฤษภนะคะ ปักหลังสิงหาหรออู้ก็ มีโอกาสนะคะได้รับการสนับสนุน อุดหนุนช่วยเหลือกำลังใจน้ำใจมิตรภาพดีๆก็ได้จากผู้ใหญ่ นะคะจากครอบครัว นะคะเอ่อหรือจาก ใครบางคนน่ะที่ สมมุตินะคุณไปดีลกับ พ่อม่ายแม่ม่ายอย่างเงี้ยคุณไปดีลกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้ค่ะว่าเออมันก็มันจะมีพลังงานในเชิงแบบ ดีๆอะเนาะ ปักหลังสิงหาคงรู้สึกดีอะแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกได้เลยว่าอยากจะ ลองแบกหามความสัมพันธ์นี้ไปอยากลงเรือลำเดียวกันค่ะแสดงว่าบรรยากาศในความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะ อืมคนโสดคนที่มีใครบางคนอยู่เนี่ย บรรยากาศในความสัมพันธ์มันเหมือนจะดีขึ้น ด้วยความที่มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยหรือว่ามันมีน้ำใจให้กันมัน มันมีสิ่งดีๆนะคะ แล้วเป็นไปได้เป็นไปได้ว่าชาวธาตุลมที่ดูแลตัวเองมาดีๆเนี่ย นะคะ สุขภาพจะดีขึ้นด้วยอันหนึ่งสองชาวธาตุลมที่ดูแลตัวเองมาอย่างดีนะคะแบบชีวิตมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นไปได้ว่าจะมีพลังงานเข้ามาเพิ่มเติมอีกก็ได้นะคะมีพลังงานแบบเข้ามาเป็นคนใหม่ๆ เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยจากคนในองค์กรนะคะครอบครัวแนะนำมานะคะแต่มันก็ยังดูแปลกๆในลักษณะแบบจะเป็นคนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็ได้ไง นะมันยังมีกลิ่นกลิ่นแบบนั้นอยู่นะคะ เออนะหรือไม่งั้นเขาก็เป็นม่ายเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ อืมมีโอกาสเจอ คนใหม่ๆในองค์กรในอะไรค่ะนะคะ อืมที่อาจจะต้องติดแงกกันไปนานๆก็ได้นะหมายถึงกรณีถ้ามันเป็นคนใหม่ๆเข้ามานะคะ <coughs> แต่คนที่มีใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ว่าบรรยากาศ อะไรอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นนะความรู้สึกต่างๆนะคะ อืมนะคะ จะดีขึ้น เรื่องการงานก็ดีนะแบบมีการสนับสนุนอุดหนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะแต่ว่าอุปสรรคยังไม่ไม่ง่ายนะ นะคะยังไม่ง่ายเรื่องอุปสรรคเรื่องอะไรนะภาระหน้าที่อะไรต่างๆยังหนักหนาอยู่ นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเจาะ ชาวธาตุลมที่มีใครบางคนอยู่ป้วนเปี้ยนนะคะ ว่า เขาจะรู้สึกอะไรยังไงบ้างเนาะ <laughs> โทษทำไมต้องมาจัดของตอนนี้ด้วย <laughs> รู้กาลเทศะบ้างสิมาจัดของอะไรตอนนี้ ป่ะ คนโสดธาตุลมเขารู้สึกยังไงกับคุณล่ะจ๊ะเนี่ย คนโสดธาตุลมเขาจะรู้สึกยังไงคะ คนโสดธาตุลมเขาจะรู้สึกยังไงคะ มีชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะ ก็ เอามาว่าเขาจะคิดถึงคุณ คนคนนี้เป็นคนมีปมมีแผลในอดีตนะคะก็เลยมีกำแพงเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างเหมือนกันแล้วก็เป็นคนทำงานหนักอืมนะคะเป็นคนทำงานเยอะสนใจเรื่องเรื่องเรื่องการพัฒนาตัวเองสนใจเรื่องการเรื่องงานมากๆเลยนะคนคนนี้นะ แล้วออมมองว่ามันพอๆกับการที่เขาก็จะสนใจคุณ เขาจะรู้สึกคิดถึงคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นใครบางคนที่เขา happy นะคะ หรือว่าเฮ้ยมันมีความสุขในฐานะอะไรอะคนในองค์กร เออมันมีความสุขในฐานะที่เหมือนสนิทกันนะคะ เออเขาดูมี passion กับคุณดูสนใจนะคะ แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าชาวธาตุลมอาจจะอืม ก็ต้องพูดตรงๆว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ไหม หรือเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ก็ได้นะนะคะ แต่ถ้าเขาเป็นคนมีเสน่ห์เอามองว่าเขาก็อาจจะยังติดตรงที่ว่ารู้สึกกับคุณในลักษณะแบบก็ชอบก็สนใจ แต่อาจจะเป็นแบบเป็นตัวเลือกทางเลือกอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาว่าเขาน่าจะอยากหาหาทางมาสนิทกับคุณอยู่นะ เออดูอาจเนี่ยอาจจะหาทางหาวิธีนะคะ ที่จะดึงความสนใจคุณนะคะ เพื่อที่จะได้มา happy สนิทกันอะไรอย่างเงี้ย นะ อ่ะ อันนี้ความรู้สึกเขาก่อนนะ อ่ะ แล้วเขาจะ take action ยังไงไหมจ๊ะ คนโสดธาตุลม เขาจะ take action ยังไง มีไพ่ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน และชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู การ take action จะเป็นเหมือนมิตรภาพค่ะ นะ ก็เขาก็จะมีอาการขี้เล่นกับคุณบ้างนะคะ แต่เขาจะแสดงออกให้คุณเห็นว่าเขาดูเป็นคนจริงจัง เขาดูเป็นคนจริงใจ เขาดูเป็นคนตั้งใจจริง เอาจริงเอาจังนะ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่ว่าเขาน่าจะแสดงออกให้คุณเห็นชัดเจนว่าเป็นเพื่อนก่อน เป็นมิตรภาพก่อน เป็นกัลยาณมิตรก่อนนะ แล้วก็จะมีอาการสงวนท่าทีในเรื่องของชู้สาวสักนิดนึงนะ เออ นะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีปมกำแพงแผลในอดีตหรือเปล่านะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะมีจุดยืนที่ชัดเจนเป็นของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยแคร์ใคร แล้วพอๆกับการที่เขาจะสงวนท่าทีกับคุณด้วยนั่นแหละ จะเห็นเขาแสดงออกในเชิงเพื่อนหรือมิตรภาพนะคะ แล้วก็คุยเล่นบ้างนะคะ อืม คุยเล่นบ้าง ตึงบ้าง นะคะ อืม แล้วแบบนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงได้บ้างเอ่ยคะ คนโสดธาตุลม แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ เอ่อ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่ชาวมีนนะคะ ชาววันอังคารพิจิกเมษ จะยังไม่ได้เปิดใจอะไรให้กันมากหรอกค่ะ อืม เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูยังคิดถึงใครบางคนอยู่มากๆ ดูอดทนกับสถานการณ์บีบบังคับอะไรบางอย่าง มีการยังไม่ได้เปิดใจยังไม่ให้ล้ำเส้นเท่าไหร่ The Tower คืออะไร อ๋อ ก็ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการ จากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เคยเจอสถานการณ์ที่แบบไม่ดีมาก่อน The Tower คือการโป๊ะแตกปีแตกวีนแตกการจบการอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นนะคะ ตัดสินใจที่จะยังไม่ได้เปิดใจมากนัก ยังไม่ให้ล้ำเส้นมากนักนะคะ ดูแล้วอาจจะเป็นข้อจำกัดอะไรบางอย่างหลายๆหรือหลายๆอย่างก็ได้ในความสัมพันธ์เนี้ย อืม แต่ก็มีคนสู้เพื่อที่จะอยากทำลายกำแพงนั้นเหมือนกันนะ เออ นะคะ ทิศทางแนวโน้มจะมีใครคนหนึ่งในที่นี้พยายามสู้เพื่อทำลายกำแพง ของความสัมพันธ์ แต่อีกคนนึงก็อาจจะยังไม่เปิดใจให้มากนักนะคะ แนวโน้มนะ ขอดูพลังงานหลักของชาวธาตุลมที่มีต่อเขาก่อนสิ แล้วชาวธาตุลมตัวคุณน่ะ มีพลังงานหลักอะไรกับเขาบ้าง ขอดูสิ เอ่อ พลังงานหลักของคุณ อ๋อ Tower คืออะไร หนึ่งดาบคือ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อืม คืออย่างนี้นะ ถ้าสถานการณ์มันนิ่งมากๆ จนน่าอึดอัด ชาวธาตุลมอาจจะแบบไม่ไหวที่จะประคับประคองก็ได้อาจจะตัดสินใจตัดจบเพื่อที่จะ move on นะคะ ถ้าเกิดชาวธาตุลมรู้สึกว่ามันนิ่งเกินอะ ข้อจำกัดเยอะแยะไปหมด เออ ฉันตัดจบดีกว่า move on ดีกว่า อย่างนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดชาวธาตุลมเป็นฝ่าย เป็นฝ่ายเขาเรียกว่าอยากที่จะทำลายกำแพงเขาอะ ออมมองว่าคุณก็จะพยายามนะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์เพื่อที่จะทำลายกำแพง จะ ตั้งหน้าตั้งตาผูกมิตรเข้าหามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ถ้าจากไพ่นะคะ อ๋อ แต่เพราะเขาสงวนท่าทีไง <coughs> แต่มันก็ยังมีความเป็นมิตรภาพอยู่ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มก่อนชาวธาตุลม แน่ๆแล้วคุณจะทำยังไงกันแน่อะ ขอไพ่เพิ่มแน่ๆแล้วว่าคุณจะทำยังไง ชาวธาตุลมน่าจะออกแนวสู้เพื่อที่จะทำลายกำแพงอยากเอาชนะนะ อยากเอาชนะความนิ่งของเขานะคะ อยากจะให้แบบให้เขาสนใจอะ เพื่อที่จะได้พูดได้คุยกันนะคะ เป็นไปได้นะ คนโสดธาตุลมนะคะ แต่ถ้า หายไปไหน ไพ่ร่วง แต่ถ้ามันไม่ใช่ในเวนั้น ถ้าชาวธาตุลมไม่ไม่จริงหมอออมไม่ใช่แบบนั้น ก็อาจจะไพ่สลับกันก็คือคุณเป็นฝ่าย อยากจะตัดจบนะคะ move on ไปมากกว่า อ่า นะคะ ประมาณนี้ แอบมาดู ข้อความจากเขาสิ คนโสดธาตุลม เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง อุ้ย เฮ้ย ช่วงนี้ไพ่มันกระเด้งกระดอนดีจังเลย คนโสดธาตุลมเขามีอะไรอยากบอกคุณ คนโสดธาตุลมเขามีอะไรอยากบอกคุณ รักแท้ที่รอคอยบุพเพสันนิวาส เขาก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นความรักที่ดีแหละ แต่มันรอคอยการลงตัวอะไรบางอย่างนะ ฉันจะติดต่อคุณไปในเร็วๆนี้ เขาจะติดต่อคุณไปนะ เอ๊ะ แสดงว่ามันมามาหายหายหรือว่าเขามีกำแพงอย่างที่บอกหรือเปล่านะ สิ้นสุดทางเพื่อน เขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับคุณนะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นได้แค่เพื่อน เขาอาจจะไม่ได้อยากเป็นแค่ ไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนอะ แต่ถ้าเขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อนคือ เขาน่าจะประมาณว่าไม่อยากเป็นแค่เพื่อนอะ งงไหม <laughs> ออมก็งง อ่ะ เพื่อนกันร้อยเปอร์เซ็นต์อีก ยังไงเนี่ย เดี๋ยว รักนะ แต่ก็รักอีกคนด้วย อ่ะ อย่างที่บอกอ่ะ มันมีพลังงานในเชิงชาวธาตุลมไปดิวกับใครที่เขามีอีกคนหนึ่งอยู่หรือเปล่านะคะ ใต้สำรับ ขอให้เราเป็นคู่กันนะ สมมุติกรณีถ้าเกิดเขามีอีกคนหนึ่งอยู่ เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันรอคอยที่จะได้มาลงเอยกัน นะคะ แล้วเอามองว่าแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นแค่เพื่อนกัน แต่เขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนกับคุณหรอก นะ เพราะอะไร เพราะสถานการณ์เนี่ยเขามีอีกคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า นะคะ เขาบอกว่าเขาจะติดต่อคุณมา ขอให้เราได้เป็นคู่กันเนี่ย มันเป็นการรอคอยค่ะ เขารอให้คุณกับเขาอะ ได้มาคู่กัน อืม แล้วเขาบอกว่าเขาจะติดต่อคุณไปในเร็วๆนี้ด้วยนะ อืม ออมขอข้อความจากชาวธาตุลมให้เขาแค่ใบเดียวสิ ชาวธาตุลมคุณมีข้อความอะไรอยากจะบอกเขา เอาเอาใบเดียวพอนะ ชาวธาตุลมคุณมีข้อความอะไรอยากจะบอกเขา อุ๊ย มันออกมาเลยอะ โอ้ย คู่บุญคู่บารมีอะ ชาวธาตุลมก็มองว่าเขามีความเป็นคู่แสดงว่าพวกคุณน่ะ รับรู้ได้ถึงความเป็นคู่ระหว่างกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในเชิง friend zone ไง เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ วันนี้ออมก็จะลาไปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือว่าปุ่มขอบคุณให้ออมด้วยนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่นะ สามารถโอนโดยตรงมาได้เลย จะแจ้งสลิปหรือไม่แจ้งอันนี้คือแล้วแต่เลยนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์สายมูได้นะคะ เซรั่มและสบู่หน้าทองตอนนี้แถมสีผึ้งปฐมังหน้าทองนะคะ มีแค่ เก้าสิบเก้า ชุดเท่านั้นก็ออกไปบ้างแล้วล่ะนะคะ ใครสนใจก็ดูใต้คลิปนี้ได้นะคะ ไปก่อนนะคะ ชาวธาตุลม บ๊ายบาย